เปิดคลิปมาก็คือกำลังจะต้มหอยกี้เลยทุกคน สำบายดียามแลงจ้า ตอนนี้ก็คือแม่ของเรากะตั้งหม้อน้ำร้อนเลยทุกคนกำลังจะต้มหอยกี้นี่หอยกี้เต็มหม้อเลยเอามาใส่ไหมหอยกี้นี่โอ้
หัว
วันนั้นเราแต่งสุดอ่ะหาอยู่หากิน
เอาอยู่ทงหน้าอึด
อืมหอยกี้ก็คืออยู่หลังบ้านนี่ทุกคน
มาทงหน้าบังอืม
ปลากระขัวปีนี้นะนี่ เห็นหอยกี้นี่นะแต่ละปีบ่มีนะแม่เนาะเออแต่ละปีบ่มีนะมีแต่ปีนี้นี่คุณนะหอยกี้โอ้ต้มไว้ เอาไปขายบ่แม่หรือว่าเอาไว้กินดีอืม
หายกัน
คันลายก็ขายแน่แหละบางส่ง <laughs> กำลังต้มทุกคน
เออ
แต่ว่าเอาไปเฮ็ดอ่า ผัดน้ำมันหอยกระแซบทุกคนนี่ผัดหอยจีนะจ๊ะปอได้หลายแฮงเต็มหม้อใหญ่เลยทุกคนหม้อนี่ก็คือใหญ่แฮงคุณนะอืมเอาให้แม่เฮาต้มหอยกี้ไปทุกคน ตอนนี้ก็คือ น้ำก็เฮาตก <laughs> กำลังต้มน้ำพอดีเลยคุณนะอืมคาลนคาเลนในนิดนึงเนาะกำลังต้มน้ำต้มน้ำเอาไว้ใส่ทุกคน ไว้ล้างถ้วยล้างหม้อเนาะนี่คุณนะตอนนี้ก็คือบ่ายสี่โมงทุกคนสี่โมงห้าโมงแล้วแหละคุณนะตะเวนกำลังลับขอบฟ้าเลยนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามหนาวนะยามหนาวก็จะค่ำไวในนิดหนึ่งทุกคนสี่โมงก็เห็นบ่ตะเวนตกเลยอืมแต่ว่าเวลามันบ่ไวเนาะแต่ว่าค่ำไวทุกคนอืมสวนผักสวนผักก็ยังมันหดแบบหนานี้นะอืมหนาวมากเลยทุกคนเดี๋ยวย้อนอาบน้ำก่อนเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวปมน้ำก่อน เดี๋ยวเฮ็ดหยังกันจะเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนะจ๊ะนี่ปมน้ำก่อน
กูก็มีอยู่
ใส่ปูป้าปู โอ้มีปูนะโอ้ทุกคนมีปูพร้อมจับมาตัวหนึ่งเอออีมีหักแขวแล้วใครเนี่ยนี่เขาปูทุกคน ขุดอยู่นี่แหละทงหน้านี่ นี่นี่นี่ทงหน้านี่ หลังบ้านนี่ทุกคนเห็นอย่างบ่น่ะ ทุกคนเห็นอย่างอยู่บ่ <laughs> ลิงน้อยพวกนี้ป้ากำลังปีนหัวอยู่นะเปิดทุกคนป้าดแมวน้อยนะมาคิดดื้อเด้อ <laughs> ลิ้นสองโตสามโตเนาะ อืมเบิ่งน่ะปีน หัว ปีนหัวอ้อมมาใบเตยทุกคนมันนะ ขี้ดื้ออีหลีเด้ ย่างกลางคืนมาก็บ่ได้อยู่เฮือนเลยนี่ ฮ้องมากินข้าวกับบ่มาทุกคน <laughs> พุ่นน่ะไปลิ้นกลางทุ่งนาพุ่นแหละแมวน้อย แมวน้อยมีสามตัวเด้พุ่นน่ะ ขี้ดื้อแฮง อืม เอาเอาสิโดดบ่สิโดดบ่ สิโดดบ่เบิ่ง มันดื้อแท้ <laughs> ลิ้นตามธรรมชาติทุกคนเลย นี่แหละเลี้ยงแมวแบบบ้านๆเนาะ มีหยังให้ลิ้นก็ลิ้นไปบ่มีแนวลิ้นแพงดอก อืมคนคือกัน <laughs> ตอนยังน้อยก็บ่มีหยังลิ้นคือกัน นี่ อืมเอาเอา นี่ <laughs> ขี้ดื้อนะแมวน้อย แกะหอยกี้นะ <laughs> นี่ ปลาขึ้นมาหลายแท้ <laughs> สิแกะหมดดีบ่หนาววันนี้นะ <laughs> มาแกะอยู่นอกสามปลาลมแห้งแห้ง มานะ หอยกี้ทุกคนนี่หอยกี้หอยกี้ ตัวใหญ่อยู่นะแม่เนาะ
สำบายหอย
เออมันสำบายได้หอยนี่นะมันบ่คือหอยแดงเนาะต้องเอาตาออกนำได้หอยแดงนี่
อืม
หอยแดงมันเอาเอาตาออกทุกคนมันบ่คือหอยขมหอยจูบนะ
งะกะ เนี่ย
อ่าบ่คือหอยกี้ทุกคนหอยกี้มันงะออกแล้วแล้วก็อันนั้นแกะออกมาเลย <laughs> มันก็คือหอยแดงนั่นก็คือหอยสลีหอยสลีต้องจิ้มออกมาแล้วก็เอาขี้ออกเอาตาออกอีกเออถ้ากินตาก็เมาได้เนาะใช่ไหมเนาะ กินตาเมา <laughs> มีคนเมาอีหลีเออมีคนเมากินตา เบาเบาอ่าตาหอยแดงออกแล้วมันสิเมาลูก หอยกี้ <laughs> สะดวกสบาย นี่หอยกี้เต็มเลย <laughs> นี่เขาใช้เมนูอย่างแม่
ทอดแม่กินไหม
ทอดเนาะ ทอดเอา
ผักบัวใส่
ทอดก่อนมันมีเมนูกินอะไม่ได้ใช้เมนูทอดหอยทอดหอย
อืม
กี้แล้วก็มีปิ้งปิ้งหมูทุกคนปิ้งชิ้นหมู
ละ
อือน้ำเนาะ
ท่องนั้น หอย
น้ำฮ้อนทำไมเฮ้ย
ท่อง เนี่ย
วู้ เฮานี่ <laughs> มีจะกินหอยตัวโต กินหอยกี้มันถึงเหรอ
พอละ
โอ้น้ำคือเป็นสีฟ้าไหม น้ำหอยกี้เป็นสีฟ้า ข้าวต้มนี่
นี่ เบิ่งนะตอนนี้ยังกันได้บักหลายเลย
อืมเนาะมึงนี่ ส้มนี้ก็ได้หลายแล้ว โอ้เดี๋ยวทาเบิ่งตอนที่เฮาแกะแล้วทุกคนจะได้หลายสันเลย
สักสักหัด
กะหรี่โอ้ มาบีบอันนั้นมันแตกโปะเลย <laughs> คือว่ามีหอยอันนั้นอะหอยนางรมเนาะอยู่ลาว
หอยขัวมันตุ๊กตุ้ย
ยืนท้องหน้าเขาคือว่ามีโตกระปูนะเนาะ
ปูเนี่ย
เอ้าปูทะเล <laughs> มีแต่ปูนา ฮะ
มันค่อยชุบแล้วอันแจ้ง
โอเค
ตัวยืด
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมเฮ็ดเมนูต่อไป อันนี้ก็จะเป็นซีนหมูนะจ๊ะ นี่ เปิดไฟก่อนแป๊บนึง นี่ซีนหมูกะเอือบ เกลือแป้งนัวแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะกะทาปิ้งอย่างเดียว นี่ซีนหมูวันนี้จะเฮ็ดเมนูปิ้งซีนหมู ทางพี่ก็คือกำลังทำความสะอาด หอยกี้อยู่นี่ ฮะ ข้าวเย็นมีอยู่ไหม
นี่หุงเอา
มีหุงเอา มีหุงเอา
ข้าวเย็นเด้ข้าวอีปัด มันสิหุงข้าวเหนียว
อื ม
เออเออ
เอาเอา อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ เท่านี้ก็คือกำลังจะเลือกเอาไว้ ทอดทุกคนเลย จะทอดหอยนำมันเห็นเมนูหอยแล้วกับปิ้งชิ้นหมูนะจ๊ะนี่ กระโตใหญ่ก็เอาไปขายทุกคนถ้ากินตัวน้อยเอาเนาะ อืม
เนี่ย
มันหยาบเอาว่าเอาไว้อะลูกค้าก็มาซื้อเลย อืมเอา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 ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
อย่างเงี้ย
ไม่ได้
โอ้ย แซ่บมันนัว
เออ เออว่ะ ถ้าหมดตัดเลย อย่าเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ แม่ค้าคนจะมีไปเบิ่งลูกค้าคนจะมีไปเบิ่งที่เราเดี๋ยวเนาะอาสา มีแกเยอะเลยทุกคนเอาทุกคนเดี๋ยวจะมา
ตัวใหญ่
ปิ้งซีนก่อน อืมนี่ ปิ้งแฮมๆเลย
เอาหน้า
โอ้ ปิ้งแฮมๆเลยนี่
อืม
นะ อึ๊บ นี่ อุ้ย ตอนน้อยใช่ตอนนี้ นะเอา อึบอึบอึบอันนี้เป็นหนังหนังหมู นี่หนังหมู ประมาณนี้ทุกคน หอมหอมเลย อันนี้ก็ข้าวเหนียวเนาะอุ่นข้าวเหนียวทุกคน นี่ เมนูร้อนๆหมดนี้กินร้อนๆจ้า เออ ข้าวเหนียวกับบลายไปทุกคนเนาะ ด้วยความที่ว่า <laughs> ลืมหมาไว้ลืมหมาไว้ก็เลยสิเฮ็ดอ่า
เอาเดี๋ยว
เอาข้าวทุกคนเอาข้าวเหนียวทุกคนมาหุงนี่ บ่แม่นข้าวบ่แม่นข้าวสวยนะบ่แม่นข้าวเจ้านะ
มัน
เอาข้าวเหนียวมาหุงทุกคน
มันสุกแล้วค่ะก็กินหน้าบอก
โอ้ก็คือเซฟเลย เพราะว่าเขาเคยกิน อ่าเอาข้าวเหนียวมาหุงตลอดเนาะตอนยังน้อยก็ได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว จะเฮ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเมนูต่อไปนะ เราจะมาผัดหอยนะจ๊ะนี่ ผัดหอยกี้กันจ้านี่กะใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเนาะ แล้วกระทะผัดมาเดี๋ยวเลย ส่วนทางนี้ก็คือ กำลังหุงข้าวทุกคน เขาใช้วิธีการหุงด้วยเตาถ่านนะจ๊ะบ่ได้ใส่เตาไฟฟ้าเด้อดูความที่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวแน่อืม ข้าวเหนียวก็ต้องเฮ็ดประมาณนี้จ้านี่ นี่ถ้ามันสุกจักหน่อยเนาะแล้วเราก็ยินน้ำออกทุกคนแล้วก็เอาถ่านใส่ หน่อยหนึ่งเนาะพอให้ข้าวมัน มันสุกดีทุกคนเนาะอืม นี่ก็คือแบบเคล็ดเคล็ดลับเลย ตอนยังน้อยทุกคนเนาะ แล้วก็คนสมัยตะกี้ก็เจ้าก็ต้องเฮ็ดแบบนี้กันทุกคนเนาะเออ คนสมัยตะกี้ก็เจ้าก็จะเอาหม้อเนาะหม้อดินนะ แล้วก็เอาข้าวทุกคนมาใส่ต้มใส่กับน้ำเนาะ ใครอยากกินข้าวที่เป็นเม็ดไผ่เม็ดมันเนาะ เป็นข้าวสวยทุกคนอืม อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะจ๊ะข้าวเหนียวก็จะมันจะเหนียวเหนียวนิดนึง คันข้าวสวยมันก็จะเป็น เม็ดเนาะเป็นเม็ดงามๆทุกคนอืม หุงข้าวเหนียวกัน นี่การหุงข้าวเหนียวทุกคน คุณนะ นี่ ได้แล้วบ่ทัน น่าจะได้แล้วมั้งคิดว่านะ น่าจะได้แล้วมั้ง อุ้ย น่าจะได้แล้วแหละ นี่ เอ้า ตอนนี้คือกำลังแบ่งหน้าที่ <laughs> พ่อของเราเป็นคนหุงข้าวทุกคน โอ้ไฟยังบ่แห้งเนาะ ไฟบ่แห้งบัดเลย น้ำทุกคนน้ำเปล่าผสมกับน้ำมันเนี่ย เอาเดี๋ยวทาจะหน่อย หวังว่ามันจะบ่แตกเรานะ เดี๋ยวทาตอนที่มัน สุกดีทุกคนเนาะ ไฟบ่แห้ง ป๊าดกินเจ็บเจ็บเจ็บแล้วสองเทิน อืมคุณนะ
เออมาเลย
ปิ้งหมูปิ้งหมู ทอดหอยอันนี้มันอย่างแม่นี่
ครับ
อุบ่ อุกระปู
แจ่วปู
อ๋ออุกระปูเจ็บกระปูคุณนะ
ครับ
ป๊าดนี่แนวกลับกะ อันนี้ห้องมาอย่างแม่
โอเค
บักถั่วเฮเขาจะบอกว่าแปบเลย <laughs> อ๋อบักถั่วเฮคือกันนี่บักถั่วเฮ นี่มามากินข้าวน้ำกันทุกคนนี่ อันนี้ข้าวของเฮาเนาะที่พ่อเฮาหุงกินนี่ทุกคน อันนี้หุงข้าวเหนียวเด้อนี่นะมันก็จะเป็นเหนียวๆประมาณนี้แหละ ข้าวเจ้าก็จะเป็นเม็ดไผ่เม็ดมันทุกคน
เอา มาชุบ
มามากินข้าวกันทุกคนกินแซ่บๆน้ำกันยามแลงทุกคนคุณนะลมหนาวหนาวเนาะ ลมหนาวแห้งทุกคน เสียงลมหนาวมาแล้ว มามามากินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าว เฮ้ยทางพี่ทางพี่ทางพี่เอาไปเลย มิ้วมันก็หนาวคือกันหมดเลยน้องหนาอยู่เลย แมวกันแมวหนาอยู่
อุ่นมาน้ำต้มค่ะ
นี่นี่ กินหอยก่อน ทอดหอยกี้จ้า อืมหอยกี้ หอมหอม
แซ่บไปหมดเลยเต็มลูก
อืม แซ่บนะ
อืม
อืม แซ่บดีเนาะ เสียดายมันเย็นแล้วเนาะ
เอาเอ็ดรถ จะไปกินมั้ง อืม อืม หนังหมู
ข้าวฮ้อนแล้ว <laughs> โดนไม่ได้กิน ข้าวอันนี้แม่กินก็ข้าวปิ้งกินก็ปิ้งหมูแซ่บได้ ตอนยังน้อยนะข้าวกินก็ปิ้งชิ้นควาย
เนื้อมันเนาะ
แซ่บแซ่บ
เหนียวเนาะ